ถ้าพูดถึงอีกหนึ่งเกม Free to Play ที่เพื่อนรอคอยกันในปีนี้นะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Genshin Impact นะครับ สตูดิโอค่ายพัฒนาอย่าง MiHoYo นะครับผู้สร้างผลงานอย่างเกม Honkai Impact จนได้เป็นที่รู้จักที่มีคนดาวน์โหลดเล่นเกมนี้ใน iOS Android เนี่ยมากที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่มีภาพกราฟิกรวมไปถึงเนื้อเรื่อง และก็ตัวละครที่เด่นชัดมากๆเลยนะครับในเรื่องของความสวยงามนะครับรวมไปถึงยังมีการต่อยอดเกมนี้สู่เวอร์ชัน พี ซี อีกด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วทีมพัฒนาเนี่ยมีความตั้งเป้าหมายไว้นะครับว่าต้องการจะสร้างเกมที่ผู้คนนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อเล่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ ทั้งมือถือทั้งตัวคอนโซลทั้ง พี ซี นะครับนี่เป็นเป้าหมายหลักที่ทำให้เกิดเกมอย่าง Genshin Impact ขึ้นมานะครับเกมจะสร้างประสบการณ์ แนว Open World อาร์ พี จี นะครับที่จะมีความสมจริงในเรื่องของการใช้กราฟิกนะครับในระดับของภาพกราฟิก PlayStation สี่ นะครับที่สามารถ สร้างศักยภาพของตัวภาพและก็ gameplay ได้หลากหลายกว่าที่เคยทำมาในเวอร์ชันมือถืออย่างเกม Honkai Impact นะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีข้อดีในเรื่องของภาพกราฟิกที่สวยงามที่มันจะมีบรรยากาศของภูมิศาสตร์ต่างๆเนี่ยจะปรับเวลาตามจริงนะครับใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะมีช่วงเวลาเช้ากลางวันและเย็นก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไป แสงแดดที่แตกต่างกันออกไป ความสวยงามที่แตกต่างกันตามภูมิศาสตร์ที่เราได้ไปเจอในเกมนั่นเองนะครับโดยนอกจากนั้นเนี่ยจะมีเทคนิคอย่างเช่นของการนำเสนอภาพนุ่มนวลแล้วก็การสร้างภาพที่ละเอียดมากๆ แล้วรวมไปถึงแสงเงาที่เด่นชัดในเกมเลยทีเดียวนะครับ ตัวเกมจะมีการสร้างมิติในการปรับแสงนะครับที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้เกมนี้มีภาพที่สวยงามมากๆเลยนะครับ จากปาก Developer เองนะครับ ตัวเกมจะให้อิสระผู้เล่นในการลง dungeon ลุยกับ monster แล้วก็มีการแก้ปริศนาต่างๆใน dungeon แล้วก็สามารถเล่นร่วมกันหลายคนหรือว่าเล่นคนเดียวก็ได้ด้วยนะครับ ตัวตัวเกมก็จะมีการให้เรานั้นไปเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ดูเหมือนว่าวิถีชีวิตของคนในเมืองนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่ที่เราเข้าไปเรารับรู้เรื่องราวของเมืองเมืองนั้นด้วยนะครับผมโดยตัวเกมนั้นก็จะมีในระบบของการเข้าไปในเมือง แล้วก็จะมีการปฏิสัมพันธ์กับ เอ็น พี ซี ที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะปรับให้กับทุกวัฒนธรรมที่สามารถเข้าถึงได้นะครับ ตัวเกมจะสร้างความงดงามในสถาปัตยกรรมจากเมืองในหลายเมืองนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างเมืองนะครับยกตัวอย่างเช่น เมืองจากประเทศจีน เมืองจากยุโรปนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เห็นธรรมชาติแล้วก็บรรยากาศที่สวยงามที่จะมอบให้กับผู้เล่นนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว gameplay เนี่ยยอมรับเลยว่าจะมีความคล้ายคลึงกับเกมเกมหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า The Legend of Zelda Breath of the Wild นะครับซึ่ง gameplay ตัวนี้จะให้อิสระกับผู้เล่นมากๆเลยครับในเรื่องของการที่ผู้เล่นไปสามารถไปทำภารกิจอะไรก่อนก็ได้ แต่ว่าก็จะมีเป้าหมายในเกมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวเกมด้วยความที่ภาพสวยแล้วก็มีพื้นที่ที่ใหญ่มากๆนะครับเพื่อนๆสามารถไปผจญภัยได้ตามอิสระของตัวเองเลย แต่ว่าก็จะมีการแนะนำบอกทางอยู่เป็นบางช่วงบางตอนด้วยนะครับโดยเฉพาะตัวเกมเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ทั้งเวอร์ชันของ พี ซี นะครับเวอร์ชัน PlayStation สี่ นะครับเวอร์ชัน Android แล้วก็เวอร์ชัน iPhone iOS นะครับสามารถเล่นได้ ร่วมกันนะครับผมโดยนอกจากนี้นะครับตัวเกมเป็นเกมแนว Free to Play ที่สามารถเล่นฟรีได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มระบบในเรื่องของการสร้างกาชาเข้ามานะครับก็คือการเปิดกล่องนั่นเองนะครับเพื่อเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ในการได้ตัวละครเด่นๆออกมาด้วยนะครับในเรื่องของตัว gameplay เนี่ยตัว gameplay ในตอนนี้เป็นเวอร์ชัน beta อยู่ก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของภาพกราฟิกแล้วก็บรรยากาศในเกมเนี่ยทำออกมาได้ smooth มากเลยในเรื่องของตัวการนำเสนอของเกมนี้นะครับในเรื่องของตัวละครเนี่ยผมเรียกได้ว่าเป็นการทำภาพกราฟิกได้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ตัวเกมมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างลื่นไหลมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินว่ายน้ำปีนป่ายเกาะกำแพงต่างๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างอิสระเลยนะครับและที่สำคัญก็คือว่าตัวเกมจะมีการเลือกตัวละครได้หลายตัวละครในเกมเดียวนะครับคือจะมีการทำ combo ในการสู้กับ monster เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นตัว ละครอื่นๆได้นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นสายเวทสามารถเปลี่ยนเป็นนักดาบหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีที่ผสมผสานกันไปโดยเราก็จะสามารถเปลี่ยนตัวละครได้โดยเป็นตัวเองนั่นเองนะฮะก็จะมีการสลับท่ากันไปนะครับซึ่งก็จะมี skill พิเศษให้เราสามารถใช้ได้ตามแต่ตัวละครแล้วก็เหมือนกับสามารถทำ combo ร่วมกันได้ด้วยนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการต่อสู้ผ่านไปแล้วนะครับในเรื่องของตัว gameplay เนี่ยก็จะมี Open World ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปเข้าถึง cutscene ของเนื้อเรื่องของเกมนี้ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเหมือนกับเส้นทางต่างๆที่จะบอกใบ้เราให้เราไปพบกับ cutscene พิเศษต่างๆในเกมด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวที่เราสามารถเข้าใจได้เพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเต็มตัวด้วยนะครับผมสำหรับเกม Genshin Impact นี้นั่นเองนะฮะโดยตัวละครในเกมนะครับเรียกได้ว่าแหมมาทุกแนวเลยจริงๆนะครับหมายถึงว่ามาทุกแนวทั้งหนุ่มๆแล้วก็สาวๆนะครับทั้งในสองตัวละครนี้ก็จะมีประมาณสิบแปดตัวด้วยกันนะครับโดยก็จะมีการแบ่งคลาสแบ่งตัวละครออกมาได้หลากหลายรูปแบบด้วยกันแล้วก็แอนิเมชันของแต่ละตัวละครแล้วก็ skill เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปตามตัวละครในแต่ละคลาสนะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวจะมาต่อกันในคลิปหน้าดีกว่าว่าจะมีตัวละครตัวไหนบ้างแล้วก็มี skill ตัวไหนบ้างนะครับแต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็จะเน้นให้เรางั้นทำ combo กับการผสมผสานกับตัวละครโดยเราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ที่ไอคอนทางด้านขวามือนะครับจะมีการบอกเลยว่าเราทำ combo ของตัวละครนี้เสร็จแล้วเราสามารถไปเปลี่ยนเป็น combo ที่สองได้โดยการเปลี่ยนตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งเป็นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างใส่ใจเรื่องของภาพ gameplay ที่ดูค่อนข้างที่จะให้เราทำ combo ต่อเนื่องแล้วก็ศัตรูค่อนข้างจะดุมากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเคผมสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเกม Genshin Impact เนี่ย ถ้าเป็นเกมแนว Action Role Play แนว Open World นะครับ ที่เพื่อนๆสามารถเล่นเป็นแบบ Single Play ก็ได้ คือเล่นคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าสามารถเล่นกับเพื่อนๆ ได้หลายคนที่จะเป็นโหมด Co-op ในการช่วยช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับ และส่วนถัดไปก็คือว่าตัวเกมตอนนี้ตอนนี้มีการเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ที่จะเป็นวันที่เกมเปิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยถ้าใครมีเป็น รหัสของเกม Honkai Impact สาม แล้วเนี่ยสามารถใช้เชื่อมต่อกับเกมได้เลยนะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่สามารถเล่นได้แบบ Free to Play นะครับ แต่ว่าก็จะมีระบบของการจ่ายเงินโดยการเปิดกาชาหรือว่า Micro Transaction อยู่นะครับ โดยเพื่อนสามารถที่จะดาวน์โหลดเกมนี้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันของ App Store นะครับของทาง Android Play Store นะครับของ พี ซี เนี่ยจะลงให้กับ Steam นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ PlayStation สี่ เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของ PlayStation สี่ Store ได้เลยนะครับ สามารถที่จะกดเข้าไปดาวน์โหลดรอได้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ก็เตรียมตัวที่จะเล่นกันได้เลยนะครับผม และอีก สอง แพลตฟอร์มที่เหลือนะครับ อย่าง Xbox แล้วก็ Nintendo Switch เนี่ยก็จะมีการอัพมาเพิ่มเติมในเวลาต่อถัดไปนั่นเองนะครับ ผมก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ นี่ก็เป็นการพรีวิวคร่าวๆสำหรับเกม Genshin Impact นะครับว่าตัวเกมเป็นในรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็สามารถเล่น Free to Play ได้ที่เวอร์ชันไหนบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนไปกดลงทะเบียนกันล่วงหน้าด้วยนะครับ จะได้ของพิเศษแล้วก็ถ้าครบ สาม ล้าน Subscribe หรือว่า สาม ล้านคนคนที่กดมาสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็จะได้ของพิเศษแถมเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผมยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ผมพี่พูดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยครับ เพื่อนๆชอบตัวละครไหนก็ฝากเพื่อนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เคยเล่น Beta Test ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับหรือว่าชอบตัวละครไหนในเกมนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับช่วงนี้ค่อนข้างเจ็บคอนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเปย์ค่าน้ำชาให้ผมได้นะครับโดยกดไปที่ปุ่มสมัครสมาชิกนะครับก็เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับผมยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยละกันนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ